รีโมทมาแล้ว รีโมทมาให้หน่อย ยายหน่อยนะ รีโมทมาให้ยายกดให้นะ รีโมทมานะคะ เนี่ย โน่น รีโมทมา น้องเพชร น้องเพชร รีโมทมาเร็ว เพชรจ๋า รีโมทมาให้ยายกดกบให้ดูลูกมา ตรงนั้นนะ เดี๋ยวรีโมทมาลูก มา
กบเขียวเหรอ กบเขียวอยู่กับอาร์ต
โอ้ เก่งนะ เอ๊ะ กบเขียวนะ
เขียวค่ะ
จ้า ได้ยายกดให้ค่ะ กบเขียว กบเขียวนะ จ้า กบตัวไหนลูก กบตัวไหนบอกมา
มีจานี่ หนอน หนอนหนัง
ไหน ไหน ไหน
นี่ลานี่
อ๋อ นี่หนอน นี่หนอนเหรอคะ
หนอน
โอเค โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้อะไรคะ แอปเปิ้ลค่ะ นี่แอปเปิ้ลนะ อันนี้ร้องเพลง ร้องเพลงกินแอปเปิ้ล อร่อย อร่อยไหมคะ อิ่มเพราะเอามาแล้ว มาแล้ว คนนี้จะกินนะ อันนี้ใครอะ ขโมย ขโมย ขโมยใส่หน้ากากด้วย จะมากินองุ่นด้วย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อ้าว ตำรวจกับโจรอยู่ด้วยกัน นี่นักร้องกับแดนเซอร์อยู่ด้วยกัน ฮึด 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 โอ้ย ตำรวจวิ่ง อ้าว โจรไล่ตำรวจ อ้าว เลย ตายแล้ว ตำรวจต้องวิ่งไล่ โอ้ย ชนเลย ชนองุ่นเลย อ้าว อันนี้ใครอะลูก ฮะ อันนี้หมา ว้าย ตายแล้ว ตายแล้ว กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน โอ้ ติดคอ เจ็บคอ เจ็บคอ ไอ ต้องไปหาหมอนะ นั่นไง คุณหมอมาแล้ว คุณหมอขับรถมาแล้วลูก นั่นไง นั่นไง เจ็บคอ คอแดงเลย เห็นไหม
คุณหมอคะ วันนี้หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
คุณหมอ คุณหมอทำยังไงให้อ่ะ โอ้ เจ็บเข่า โอ้ ไฟไหม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ไฟไหม้ เอา นักดับเพลิงมาแล้ว โอ้ ว้าว อ่ะ ร้องเพลงแล้วทีนี้ Where are you? Where are you? Where are you? ฮะ <laughs> เต้น แดนเซอร์เมื่อกี้ เอ้า แดนเซอร์เต้น One, two, three. One, two, three, four, five. เตะบอลแล้ว เอ้ย ฝนตกด้วย เฮ้ย เอ้ย เอาไปกองคนใส่กล่อง <laughs> นักหางเคียงไงไปกองดักใส่กล่อง โอ้ย
มาตกก่อนเข้าไปแน่น ตก ตกก่อนแน่น
มันใส่กางเกงอยู่ค่ะ
ก่อนแน่น
ติ๊ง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  อ่ะ เต้นหน่อยนะ ส่ายเอวหน่อย จ้าตึงตึง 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 ไม่เห็นนานแล้วนะ จ้าตึงตึง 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 มันก็จ้าตึงตึง จ้าตึงตึง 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 เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ จ้าตึงตึง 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 แล้วก็จ้าตึงตึง จ้าตึงตึง ตึงตึง แล้วก็จ้าตึงตึง ตึง แล้วก็จ้าตึงตึง อ้าว <laughs> กระโปรงมันเข้าลูก อ๋อ หายแล้วค่ะ หายแล้ว คุณยายทำให้แล้วค่ะ เอาเต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อย จ้าตึงตึง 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 ตึงตึง แล้วก็จ้าตึงตึง ตึง แล้วก็จ้าตึง เอ้า ไปจามใส่ลุงวิทย์สิลูก จามใส่ลุงวิทย์สิ จ้าตึงตึง ก็จ้าตึงตึง ตึงตึง จ้าตึงตึง
เอาหวีผมให้ลุงหน่อย หวีผมนะคะ
หวีผม
เป่าด้วย เป่าผมด้วย ทำไงเป่าผม เป่าผม
เออ มือซาว
เป่าผม เอามือซาวยังไง เป่า เป่า
มือซาวแล้วก็เป่า
เออ กดไดร์ด้วยนั่น
กดไดร์
เออ